วันนี้ต้องเอาให้ครบทุกคู่สิบสิบ สิบห้าคู่ อ้าวแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับเพชรปวริศ ทีบีเอ็มยิมครับ
นี่จากใต้ปะ
ครับผม
จังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
นครนะคนนครนะอายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบเจ็ดครับ
อ่าอายุสิบเจ็ดปีนะน้ำหนักไวไฟ
อ่าที่มาที่พวกกับ
อ่าสูง
ร้อยเจ็ดสิบสอง
อ่าพูดกลางเดี๋ยวคนทางบ้านก็ฟังไม่รู้อ๋อสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองซ้อมอยู่ทีบีเอ็มยิม
ครับผม
กี่วันนะ
ซ้อมเป็นเดือนครับ
ซ้อมเป็นเดือนคู่ปั้มคู่ซ้อมเป็นไงใครบ้างหลักๆ
ก็พี่สมานใจคอปเตอร์พี่สีโย
อ๋อเราสมานชัยมันเล็กกว่าเรานะ
ครับแต่เขาใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ครับ
นี่ชกมาในกรุงเทพกี่ครั้งแล้ว เออ
สามสี่ครั้งครับ
ในกรุงเทพสามสี่ครั้งแล้วผลงานเป็นไงบ้างหลังๆเป็นไงผลงานหลังๆสามไฟต์อะ
อ่า หลังๆจะนับหมดครับ
ชนะรวดเลยร้อยเท่าไหร่บ้างอะ
ร้อยสิบร้อยสิบสามก็ร้อยสิบสาม
แล้ววันนี้ชกเลยร้อยสิบห้า
ครับ
มันขึ้นมาหน่อยไหมเวท
ได้ครับ
ใหญ่ไหม
ไม่ครับ
สบาย
ครับ
เรานี่มวยสไตล์ไหน
ไม่ขอครับ
มวยเข่าคู่ต่อสู้
โอ้ยสู้ก็ไม่ขอ
เข่าเหมือนกันวันนี้เข่าชนเข่าเอาแล้วเข่าก็เย็นๆแล้ววันนี้วันนี้นะน่าสนุกเอ้าเป็นคนจังหวัดฝากติดตามเลย
ครับผม ข้อปีรองจากหก้น ตัวเจี๊ยบเป็นบริษัทนะครับ
วันนี้ชิงแชมป์ว่างร้อยสิบห้าปอนด์ครั้งแรกไหมนี่
ครับ
ที่ชิง
เคยชิงแชมป์ภาคใต้เลยครับ
อ๋อได้ไหม
เคยเป็นแชมป์มวยสยามภาคใต้
อ๋อแชมป์ภาคใต้แต่วันนี้มาชิงอ้อมน้อยร้อยสิบห้านะ
ครับ
อ่าขอให้โชคดีเอาฝากอีกครั้งแรกตายเลย <laughs> เล่นเลยฮัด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 พูดมาเยอะๆจะได้ของคลองเอ้าแรงตายฝาก
ว่าไปดอกยาว นักคนครับตายครับตัวเจี๊ยบเป็นบริษัทนะครับเดี๋ยวเชียมรถตายครับ
โอเคเข้ามาเข้าใจเอา เอาแนะนำตัวเลย
ครับผมเพชรท่าจีนศิษย์กำนันเหน่งครับ
วันนี้ชิงแชมป์ว่างประเทศไทย
ครับ
เป็นครั้งแรกไหมเราชิงหรือว่าเคย
ครั้งแรกในชีวิตครับ
วันนี้ก็ครั้งแรกหลายคนนะ
ครับ
ว่าช้างมาเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้างครั้งแรก
เกินอยู่วันหนึ่งครับ
ปอนหนึ่งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ครึ่งชั่วโมงผ่านร้อยสิบห้าเคยชกยัง
ยังครับ
นี่ชกกลางวันด้วย
ครับ
อ้อมน้อยกลางวันกี่ครั้งแล้ว
หลายแล้วครับสี่ห้าครั้งครับ
หลาย อ่าหลายครั้งก็ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องชกกลางวันอะนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ช่อห้าพยัคฆ์ครับ
ชอห้าพยัคฆ์คู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะไหม
เยอะครับ
หลักๆใครอะ
พี่ยอดศิลาพวกนพเดช
โอ้หลายตัวหลายคนด้วยก็ถือว่า
ครับ
ซ้อมมาเป็นอย่างดีเรามวยสไตล์ไหน
เข่าครับ
เข่าแต่คู่ต่อสู้อ่ะเขายาวนะพระเจ้าสูสีมั้ง
ครับ เข่า ครับ
เขาก็น่าจะเป็นสไตล์เข่าไหม
เข่าครับ
เราไม่มีอะไรอย่างอื่นหนักใจนะ
ครับ
อืมน้ำหนักปล่อยๆอีกทีนี้
ห้าสิบหกครับ
อายุ
สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อย หกสิบเก้าครับ
ผลงานสองไฟต์หลังเนี่ยเป็นไงบ้าง
มีเสมอกับเพชรบึงกาฬแล้วก็ชนะ ก้องมงคลครับ
อืมแล้วชนะมากี่ครั้งแล้ว
ชนะครั้งครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว วันนี้ก็กลับมามีโอกาสได้ชิงแชมป์ประเทศไทยอะนะ
ครับ
เอาเป็นคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
เอาฝากแฟนคลับเลยวันนี้
ก็ฝากแฟนคลับชาวชัยภูมิเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าชกคู่ห้าวันนี้น่าจะได้ออกตู้เพราะว่าน่าจะมีคนนกมากกว่านี้โอเคของบ้านน้องชายนะครับ
ครับ
เรียบร้อยครับเพชรปวริศ